พี่วิโรจน์
ที่ผ่านมาก็มีผู้ป่วยสามรายนะครับของจังหวัดปทุมธานี แต่ว่าเรายังโชคดีที่รายที่หนึ่งเนี่ยทำงานในห้องแลบเพราะฉะนั้นการที่จะสัมผัสคนอื่นเนี่ยก็น้อยลง แล้วก็ผมเข้าไป ที่ที่เกิดเหตุแล้วก็ทาง เจ้าของหน่วยงานก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วยรังสีทุกอย่างเรียบร้อย ผู้ที่สัมผัสสูงโดยเฉพาะคนที่ขับรถพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลได้รับการตรวจเชื้อแล้วไม่พบเชื้อนะครับ
ครับ
อีกสองรายต่อมาเป็นสามีภรรยากันนะครับ วันนี้ผมได้เข้าไปที่โรงพยาบาลอายุรแพทย์ได้ ดูทุกอย่างเรียบร้อย ไม่มีอาการไข้ เพราะฉะนั้นก็ร่างกายแข็งแรงดี ส่วนผู้สัมผัสทั้งหลายที่ตรวจก็ไม่พบเชื้อ อันนี้ในกรณีผู้ป่วยนะครับ ต่อไปเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับ เราได้แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งแรงงานต่างด้าวทั้งหมดเราทำบัญชีออกมา แล้วก็แบ่งมอบภารกิจให้ทุกส่วนราชการลงไปตรวจ แล้วก็ทำ checklist ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ส่วนที่สามก็คือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาจังหวัดปทุมธานียังไม่ครบ สิบสี่ วัน อันนี้เนี่ยเราก็แยกออกมาว่า ใครมาจากไหนบ้าง แล้วก็เรียงลำดับ แล้วก็ทุกรายจะต้องได้รับการตรวจเพื่อยืนยัน เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการทั้งหมด สถานการณ์โดยทั่วไปก็ตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เรื่องหน้ากากก็ทางสถานประกอบการทุกสถานประกอบการก็เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เมื่อใช้หน้ากากเมื่อล้างมือ แล้วก็กระบวนการสอบสวนโรคทำได้ดีขนาดนี้ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะสบายใจกับมาตรการที่ทุกคนให้ความร่วมมือกันครับ
ครับ แล้วตรงนี้จะมีการล็อกดาวน์ของจังหวัดปทุมธานีมีจุดไหนบ้างครับ
ยังไม่มีการล็อกดาวน์นะครับ มีแต่การ เสริมความเข้มงวดในมาตรการของสาธารณสุข อะไรที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรที่คิดว่าจำเป็นต้องทำแอปพลิเคชันต่างๆ จุดล้างมือต่างๆ สิ่งที่พี่น้องประชาชนทำร่วมกัน ก็จะต้องทำให้เข้มงวดมากขึ้น
แล้ววันนี้ที่มีการ conference กับทางท่านมทหนึ่งนั้น ท่านมีสั่ง มาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับก็รายงานสิ่งที่รายงานพี่น้องประชาชนสักครู่นะครับ ให้ท่านไปท่านก็ ให้ทำต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติม ยกเว้นสิ่งที่เรียกว่าชายแดนนะครับ ท่านสั่งการเรื่องชายแดน แล้วก็เรื่องการบริหารทั่วไปครับ
ครับผม